กวานะคะ แตงกวา พรุ่งนี้เช้ารถพุ่มพวงจะออกขายแล้วค่ะ ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ ผักก็สวยสวย มัดละ 10 บาท 10 บาทนะคะ ผักกาดเขียวปลีตรงนั้น ผักกาดเขียวปลี ผักกาดเขียวปลีนะคะ ดูผักกาดเขียวปลีสวยงามมากเลย อันนี้คะน้าค่ะ คะน้าตรงนี้ มัดละ 10 บาท 10 บาทจ้า ขายถูก ขายถูกจ้า ขายถูก มาซอยกันซื้อแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อุดหนุนแม่ค้าพ่อขายหน่อยนะคะ แตงโมลูกโตๆ หวานๆ นะคะ แตงโมลูกโตๆ หวานๆ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวง อยู่ข้างในก็คือแก้วมังกรหวานๆ เป็นของภูเรือนะคะ หวานเจี๊ยบเลย พวกชอบลดน้ำหนักเขาชอบกิน คนจีนก็ชอบไหว้ คนจีนนะชอบว่าเอาไปไหว้ อันนี้คือมะนาวนะคะ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ กาดขาวกะหล่ำปลี กระเจี๊ยบ นี่คะน้านะคะ มัดละ 10 บาท 10 บาท ส่องหาเอาพี่น้อง เอาไฟส่องเอา 5 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้ว มีบวบหอม ไปแกงปลาพี่น้อง ไปแกงปลานะคะ คือมะนาว ใครอยากกินเปรี้ยวๆ มาเด้อ เอาไปยำ ใส่ยำ ใส่ตำส้ม ส้มบักหุ่ง ตำมะละกอเปรี้ยวหวาน แซ่บหลาย มองว่างๆ แตงโมเขาบ่ทันเอาลงมาจากรถคันนั้น เอาโยนใส่ เขาเมียแฮงหลาย